เจ้าของ
อิหยัง
เฮ็ดหยังอยู่
นั่งเล่น กับน้องอยู่
บ่
เฮ้ยไต่กบได้หลายบ่เมื่อคืน
ได้สามโตสี่โตพี่
กบมึงเขียงกากวะ
เจ้าของ
ข้อยก็ว่ามันเขียนค่าของกบพี่
อิหยังอีก
เจ้าของ
ว่า
อยากไปเที่ยวกับหมู่
หนูสิไปเที่ยวกับหมู่
แม่น
อยู่ไส
มื้อนี้บ้านโคกอีโดย
คือว่าไปบ้านโคกคันจ่อง
โอ้ยบ้านโคกเขาจ้องบ่ได้ดอกบ่ได้อยู่นั่นเนาะ
สิกลับจักโมงนี่
กลับอืม บ่เกินบ่เกินตีสอง
โอ้กลับไปแค่ให้เที่ยงคืนพ่อไปไปสิไปกับพ่อไป
เนี่ยหนูมีขนมมาฝากเธอนำเด้
ไปใจดีแต่ว่า
ไม่
พอดีเลยบางหัน เราต้องเติมของหวาน
หวานเจี๊ยบเลยพี่
หนูซื้อขนมมาฝากเธอนำ
เออมาโอ้โอ้ขนมเอากินวะ
อืม อ่ะ
เอากินกิน
หวานเจี๊ยบ
เออว่ะ
ที่เบิ่ง
อืมแซ่บดีว่ะ
ที่เบิ่งไอ้
อืม
เฮ้ย
เอ้า มันบ่แม่นเลยพี่
แซ่บป่ะ
แซ่บบ่เด้อ
อืมหวานเลย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บบ่
พี่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
มักบ่
มักแล้วเนาะแซ่บตั้งแต่เพิ่นสิบ่มักเมียซื้อมาให้เนาะ
แม่นพี่
เนี่ย โอ้ยโคตรว่าซั่น
ไม่หยัง
เนี่ยขนมเนี่ยผู้บ่าวเก่าหนูมันมักกินคือกันหนูซื้อให้มันประจำเลย
อืม
หนูก็เลยซื้อมาให้เธอนำ
ผู้บ่าวเก่ามากิน
แม่น
กูบ่มักแล้ว
มันแม่นบ่พี่
กูบ่มักแล้วกูบ่มักแล้ว กูบ่มักแล้ว
เอาเมื่อกี้บอกว่าแซ่บอยู่แหม
มันแม่นบ่
มึงจะมาบอกหยังถึงคนเก่า
เอา
ฮะ สิมาบอกถึงคนเก่าเฮ็ดหยัง
คนเก่าก็คือคนเก่าตัว มันสิมาเกี่ยวอีหยังกับคนใหม่
คนเก่าก็คือคนเก่าอะจริงท่านไฟเก่ามึงสิดับเองมึงสิกูเหยียบอยู่ดีๆมึงมาบอกถึงคนเก่ามันหมายความว่าไงมึงจะไปหาคนเก่ามันบ่
บ่ได้ไปไปหา
มึงจะไปมันบ่
ไปหาหมู่ไปหาหมู่
ไปหาหมู่
แม่น
มึงจะได้ไปอยู่แล้วมึงบอกถึงคนเก่าเฮ็ดหยัง มึงบอกถึงเฮ็ดหยังขนมนี่มึงจะมาบอกเฮ็ดหยังนี่ขนมนี่ฮะ ฮะ ว่าโธ่มากินก็เข้าใจตอนนี้มึงเขาอยู่ปัจจุบันจะไปสนใจกับอดีตมึงจะกินนั่นหยัง หืม
เอาพี่ข่อยมักของเก่า
มึงอย่าว่า
ข่อยมักของเก่า
มึงอย่าว่ามึงมากินมึงเป็นผัวเก่ามันมึงอย่าว่า
ข่อยมักของเก่าไหมพี่
มึงมากินบอกนี่ที่ผัวเก่ามึง
บ่มีอันอู้ยไปกันใหญ่แล้ว
ว่าโธ่
เว้าเว้าเล่นเว้าหยอกซื่อๆเว้างองแงงงองแงงสิแหม
บ่มีพิรุธแล้วมึงสิไปมึงสิไป หืม
สิไปสิไปหาหมู่บ้านโคกอีโดย
อย่าเฝ้ามึงสิเฝ้าไปไหน
ไปหาหมู่บ้านโคกอีโดย
มึงมีพิรุธมึงซ่อนหยังไว้ในรถบ่
ส่วนหยัง
ลงมึง
ส่วนหยัง
แล้วไป
คนหยังเนี่ยบ่มีหยังดอกเบิ่งว่างเปล่าหนูหนูบ่ได้เสี่ยงหยังดอก เนี่ย
บ่ได้เสี่ยง เบิ่งเงินมึงจะเอาไปให้มัน
เอา บ่ได้เอาไปให้
มึงจะเอาไปหยังมึงสิเอาไปหยัง
เอาไปเลี้ยงเหล่าหมู่
เลี้ยงเราหมูอีก หมูบ่มีเงินบ่หมูบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่
หมู่มันมา
เลี้ยงได้แต่ต้อง
โดนโดนเถื่อ
แฟร์ๆใส่กันหารกัน
เออหันกัน
สิไปเลี้ยงเขาบ่ได้
ปาร์ตี้ใหญ่ไงเธอ
บักนั่นก็กินบ่เลิก
เพราะว่าเมียเจ้ามีพิรุธแล้วล่ะพี่
แต่สิมีพิรุธตัวมันบอกถึงเลี้ยงผัวเก่ามัน
บ่เหลือพี่
ของเก่าจบก็คือจบอย่าสิมาเว้าเอา เบิ่งเด้ มีหยังอีกในโตคน เบิ่งแต่งโตใส่กางเกงขาสั้นไปเปลี่ยนกางเกง
บ่มีกางเกงใส่แล้ว
บ่มีกางเกงให้ตัดถุงปุ๋ยให้มันใส่
มื้อนี้มันเป็นธีมธีมธีมขาสั้นขาสั้นสีดำนะ
บ่ได้ มึงจะไปอ้อยไผตัดถุงปุ๋ยให้มันใส่ ปาดโท
เฮ้ยมันสิใส่จังไหนอ่ะ
ใส่ยังซี่ละเสาตัดนี่แหวกออกมานี่ แหวกออกมานี่
เอาพี่นะพี่
เออ ปาดโทใส่สั่นบ่ได้สิอายไผมา
ไม่ได้อยากอะไรแบบนี้
ชุบเข้าไป
อันนี้มันปาร์ตี้ไงเลยเธอ
นี่ละปาร์ตี้ไงมึงไผบอกมึงมีพิรุธเงินก็เอาไปยี่สิบบาทที่เหลือหารกันเฮ้ยเก็บไว้
เติมน้ำมันพ่อพี่
เออเดี๋ยวไปเช็คไม่กิโล
เอาไปเติมน้ำมันพ่อ
อืม เฮ้ยมันสิบ่สั่นคือเก่าดีวะนี่เป็นบริสุทธิ์ ใส่ อืม อืมว่าใส่มันมันเป็นสูงมันอยู่นี่ไป ไปได้
จังที่บ่
เออห้ามเอาออกนะ
อุ้ยมันตลก
ห้ามเอาขึ้นสูงมันจะเห็นขาบ่ได้
มีไอ้กระโปรงไหมครับ
ปาโท เอาเสียโปกไว้ เข็มขัดมีบ่
ไม่ต้องใส่ดอก
ไปขึ้นไปสิไปกับไปบ้านนี่ไปสินะ
ไปสินะ
ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนำ
ต้องถ่ายรูปอันนี้นะ
รายงานทุกๆห้านาทีคันถอดออกนี่เห็นขาขาวแสดงว่ามึงอ่อยผู้ชายแล้ว
เอามาอีกแน่จักรอยก็ได้
บ่ได้สำนั่นแหละเติมน้ำมันน้ำมันมีบ่
น้ำมันก็มีพี่ละพี่
น้ำมันมี น้ำมันมีชี้ได้ ไปเฝ้าไปเฝ้ากลับห้ามกลับเกินเที่ยงคืน สำนั่นแหละ เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปเอามาเอามานี่เอามานี่มา อย่าเฝ้าไป
เอาพี่
มึงก็ยืนตรงๆไงโอ้ยลอกแรกลอกแรกอยู่ อย่าเฝ้าไป
ยัง
มา
ยังอีกเนี่ย
เออ นี่ต้องโดนแบบนี้ นอนลงดีๆ
ยัง
นอนเลยพี่เอานอนเลยพี่
สิเขียนให้นอนลงจับจับนอนลง
นอนเลยพี่
เออ
เขียนยัง อิหยังล่ะบัดนี้ มันสิอยากอายหมู่นะเธอ
ปากกาก็บ่ออก เออสำนีเขาก็หู้อยู่ดอก อ่านเอาไปวันนี้
เขียนว่าหยัง
ห้ามลบนะ
เขียนว่าหยังบัดนี้กระจกก็บ่มี
ไปห้ามลบ สิไปไสก็พ่อไปห้ามกลับเกินเที่ยงคืน
อีกจักร้อยเนี้ย
บ่ได้ ไป ขับรถดีๆโทรรายงานนำโทรศัพท์แบตมีบ่
โทรศัพท์มีบ่
เออไปเฝ้าไปก่อนสิเปลี่ยนใจบ่ให้ไป สรุปสิไปบ่ไป
ไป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 
เฝ้าไป
โอ้ยจะมันยาก
เดี๋ยว
อีหยังอีก
ขนมผัวมึงมากินมึงก็จะเอาไปน้ำตัวเอ้า ปาดโทษผัวเก่ามากินก็สิห่อไปฝากเขาเร็วๆ
ไม่แซ่บได้ไหน
บัก
ขนมผัวเก่านี่แหละ
ปาดโทษ